โครงการเลือกอาหารให้ถูกหลักช่วยพักโรคเรื้อรัง โดยนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โรคความดันโลหิตสูง คือ ภาวะที่ตรวจพบความดันโลหิตสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอทอย่างเรื้อรัง ผลกระทบของโรคความดันโลหิตสูง ที่สมองอาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบ ตัน หรือแตกได้ ต่อหัวใจ หัวใจต้องทำงานหนัก อาจทำให้หัวใจวายได้ ต่อไต ความดันโลหิตสูง การทำหน้าที่ของไตจะค่อยๆเสื่อมลง ส่งผลให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรัง ตา ความดันโลหิตสูงจะเกิดให้ จะเกิดภาวะเสื่อมของหลอดเลือดแดงภายในลูกตา ประสาทตาเสื่อม ตามัวลง จนอาจทำให้ตาบอดได้ การควบคุมความดันโลหิตสูงมีดังนี้ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักตัวไว้ให้เหมาะสม สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ เน้นผัก ผลไม้ และอาหารที่มีเกลือต่ำ และงดการดื่มสุรา สี่ รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด อาหารที่ควรรับประทาน ธัญพืชไขมันดี ได้แก่ ข้าวโพด และธัญพืชที่ไม่ขัดสี ผักและผลไม้ ได้แก่ ชะอม กล้วย ฝรั่ง คะน้า เป็นต้น อาหารที่มีแคลเซียมสูง ได้แก่ เต้าหู้ งาดำ ปลาซิว ควรเลือกรับประทานอาหารรสธรรมชาติ ไม่ปรุงรสเพิ่ม ไขมันดี ได้แก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว เป็นต้น ขอบคุณที่รับฟัง การเลือกอาหารให้ถูกหลัก ช่วยพักโรคเรื้อรัง ขอบคุณค่ะ